ไม่มี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้ก็มาดู จารย์โอ๋ ขับแมคโครแต่ยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่า ตอนนี้อ้อยหมด เอ้ยไม่ใช่อ้อยหมด <laughs> อ้อยเต็มเลย รถรถพ่วงยังไม่มา ต้องรอรถพ่วงมาอีก มันจะค่ำๆ อันนี้ก็ดูเขาเลี้ยงอ้อยไปก่อนนะคะ โอ้ โห เมื่อกี้อ้อยกับหล่นใส่หัว อันนี้ก็น่าจะเอาไปส่งที่โรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะคะ คิดว่าน่าจะใช่แหละ เพราะส่วนมากจะไปส่งอยู่นู่นหมดเลย มาไม่ทันเห็นขับเลย ยังไม่เคยเห็นจารย์โอ๋ขับแมคโครเลยนะ เยอะมาก เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนแล้ว แล้วก็ลงมาคืน กินอ้อยแบบว่าหอมมาก ไปเดินดู <laughs> รอบรถ อุ้ย อ้อยอยู่ข้างหน้ารถ ก็เขาไม่รู้หรอว่าเป็นรถอ้อย ปอสิริโชค
มันตำค่ะนี่มันตำ
เอ่อ ตอนแรกนึกว่า อันนั้นมันรถคีบอ้อยเนาะมันว่าเหมือนคล้ายๆกับคีบอะ แต่อันนี้ ยกผ่านสลิง ก็ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เคยเห็นเลยว่าเขายกยังไง เพราะว่ามาไม่ทัน ตอนนี้ก็ ใกล้จะเต็มแล้ว แต่ชาวบ้านก็เอามาเยอะ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ มันจะหล่นใส่หัว เออ อุ้ย ฟันมันน่ากลัวนะเนี่ย อันนี้ก็อานาฬิกาอยู่ในรถ ใกล้มืดแล้ว โอ้โห ภาพมุมนี้อย่างสวย เจ้าพายุ เอ๊ อะไร โอ้ กด อืม จะได้ใส่ได้เยอะๆ อัด เพราะว่าเมื่อกี้คนก็จะช่วย สับอ้อย ระหว่างที่รอก็ กินอ้อยก่อน กินกินอ้อยอ่ะหอมมากเลย นี่ก็ ที่จะได้คนไปได้เยอะๆนะคะ ตามน้ำหนัก อืม อืม อ้อยหล่น โอ้ โอ้เจ้าสมพงษ์เอ้ย ไม่ใช่เจ้าสมพงษ์เจ้าพายุ โอ้นี่ก็เยอะมากเลยนะ อัด แน่น โอ้ อืม จารย์โอนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยแต่ละคนที่เขาขับรถดำเขาก็จะน่าจะฝึกขับแมคโครกันด้วยเนาะ เก่งนะ อู้ อู้ แต่ขับแมคโครก็จะเหงาเหงาหน่อยเพราะว่าอยู่ ข้างในรถคนเดียว ไม่ได้คุยกับใครเลย ได้คุยบ้างนิดหน่อย ไม่รู้ว่าอ้อยขายตันเท่าไหร่นะ ไม่ได้ถาม โอ้ จารย์โอ๋ก็บอกว่า ถ้าตอนคืนก็นอนในรถดำนะคะ นอนในรถ โอ้ แน่นขนาดนี้ อัดเข้า อัด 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 รถเหยียบอ้อย แบน <laughs> รับผู้โดยสารลงจากรถพ่วง กระโดดลงมาเลย โอ้ย อันไหนที่มันเลยมันชี้ออกมาเขาก็ตัดออกเพราะว่ากลัวมันหล่นแบบ ยังไงยังไงตรงนั้นด้วยเออนู่นนู่นตรงนู้นอีกตรงนู้น เอาผู้โดยสารลงนะคะ <laughs> เราเคยนั่งแล้วแต่เรายังไม่เคยนั่งบุ้งกี่เจ้าพายุเลย อย่าเพิ่งไป อ๋อ คนนี้เขาขับ รถพ่วงเขามารอ อ้าว ไม่อะขึ้นไปดูข้างบนจารย์โอ๋อ่ะ เอา แน่ เอาคนลงแล้ว รถจะออกแล้ว มาทางนี้ก็เจอแล้วนะ อ่า หมดรอบ ลงได้ ไปแล้ว ขอขึ้นบ้าง จะขึ้นบ้าง ขอขึ้นหน่อย ขอนั่งบ้าง
โอ้ยไม่เอาหรอกจะตกไม่เอา โอ้ไม่เอาหรอก จะตกมางานเข้า
อ่า ฮะยังไม่เคยนั่งบุ้งกี่เจ้าพายุเลย ตาโนบอกว่าไม่เอากลัวตก หมดแล้วค่ะ รถไปแล้ว น่าจะไปชั่งน้ำหนักก่อน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยววันหลังพามาเยี่ยมจารย์โออีก เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากละหานทรายนะคะ ประมาณสิบกว่าโลนะคะ เดี๋ยววันนี้ มืดแล้ว แถวนี้มีแต่ผู้ชายด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วแหละ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ